สวัสดีครับ ผมชื่ออังเปาวันนี้ ผมจะมาเล่น Greenville วู้ เปารถดีกว่า ว้าว รถผมมาแล้ว <laughs> แต่ผมเข้าไม่ได้ โอเค เข้าได้แล้ว ผมลืมกด E โอเค วันนี้ผมจะพาผู้ชมไปสำรวจแมป ผมรู้ว่าทุกคนที่ดูคลิปผมไม่เคยเล่นเกมนี้ เรื่องจริง นอกจากคนนั้นที่คอมเมนต์บนคลิปผมอะ แต่ตรงนี้คือ แมคโดนัลล์หรือ ปั๊มนั่นแหละ ไปแมคโดนัลล์ดีกว่า โดนัลล์ เนี่ยกระโดดออกมา แล้ว ตรงนี้มันมีเบอร์เกอร์อันนี้ด้วย นี่ อร่อยเลย มีเบอร์เกอร์ปกติ เบอร์เกอร์ปกติ เอาไม่ได้ มีเฟรนช์ฟรายที่เอาไม่ได้เหมือนกันนะ ผมจะพาทุกคนไปฝั่งนู้นบ้าง นะตรงนู้นอะ ตรงนั้นมันจะมี Best Buy หรือ Just Buy นั่นแหละถ้าในเกมเนี่ยนะ โอเค ถึงแล้ว ตรงนี้คือร้านล้อรถ เนี่ยตรงนี้คือ จัดบายหรือแบดบายนั่นแหละ ร้านเปลี่ยนไปเยอะเลย แล้วตัวผมลองหน แล้วในเกมนี้มันมีไอ้นั่นด้วย เขาเรียกอะไรนะ ประตูอัตโนมัติเนี่ยเห็นไหม มันต้องรอก่อนว่าเกมผมมันแหลกมาหน่อย เนี่ยตรงนี้ซื้อโทรศัพท์ได้ในโทรศัพท์อยู่ไหน นี่โทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมมันซื้อได้เนี่ย buy phone เหมือนมันมีกล้องด้วยเนี่ย กล้องสี่เหลี่ยม มีโดรน เครื่องเสียง ไดสุ โอเค โบบอก คอมที่ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ ถึงจะถ่ายคลิปนี้ได้ เนี่ย อันนี้ของ Pro เนี่ย ผมอยากได้โทรศัพท์อันเนี้ย จึงดี แต่ตรงนี้มันเขาบอกว่ามันขยายขึ้นมั้งเนี่ยมีหูฟังด้วยมันใหญ่ขึ้นเนี่ย น้ำพอง อะไรนะ เซนยู คอมเซนเยอร์ โทรศัพท์ เฮ้ย มันมีหลายรุ่นเลยเหรอ อ๋อ มันมีรุ่นเดียว มันมีแต่รุ่น Pro มันก็เหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ของ Noodle ไม่ใช่ Google นะ ของ Noodle แต่มันก็ยังเขียนว่า Pearl อยู่ดี ก็ของ Apple นั่นแหละ เนี่ยของ Apple ยังมีแบบมินิด้วย เนี่ยตอนนี้ผมมีเนี่ย โทรศัพท์ นะ มีหลายอย่างเลย มีกล้อง ไฟฉาย รถ นะ นี่คือรถผม ผมกดปุ่มสตาร์ทได้ กดปุ่มล็อกได้ เห็นไหม อันนี้คือโทรศัพท์ โทรหาใครก็ได้ในเซิร์ฟเนี่ยนะ ไม่ใช่ในชีวิต นั่นแบบไม่ใช่โทรในชีวิตจริงเลยนะ แบบโทรไปหาคนในชีวิตจริงอะ นี่คือปุ่ม setting มันมีโปรไฟล์ มีแบต 99% นะตรงนี้ session ก็คือนานว่าเล่นเท่าไหร่ ธีม ก็คือ background ข้างหลังนั่นแหละ แล้วก็ข้อความ แล้วก็โปรไฟล์ เรา มันบอกว่าเรามี game pass อันเดียว ที่จริงเรามีเยอะกว่านี้ นอกจากอันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ย มีทั้งหมดเนี่ย แต่นอกจากสองอันเนี้ย และกล้องก็เอาไปถ่ายรูปได้ เนี่ยแบบเนี้ย สมมติจะถ่ายรูปรถเนี่ย นะ แล้วก็ใส่เบอร์ก็ได้ แบบเบลอทำให้กล้องมันเบลอเห็นไหม เบลอนิดนึงเห็นไหม ถ้าจะเอาแบบ 56 ไปเลยก็เป็นแบบนี้ เบลอมาก อันนี้คือเพลง แต่ผมไม่มีเพลงตอนนี้ แต่มีแผนที่ด้วยเห็นไหมแผนที่นะ search ไปไหนก็ได้นะสมมุตินะ search ไปที่ไอ้นั่น ที่สปาอะ มันไม่มีนะครับโอเค เนี่ยสมมุตินะไปล้างรถเนี่ยตรงเนี้ยล้างรถ แล้วผมก็ขับไปนะ เนี่ยผมก็กดตรงนี้ได้มันมีปุ่มข้างบนนะ แล้วผมก็ไปนะมันโชว์ให้ ก็เหมือนแผนที่จริงๆนะแบบGoogle Map อะไรแบบนั้น มันก็เหมือน Google Map หรือ Apple Map นั่นแหละ เห็นไหมเราบอกให้ไปตรงที่ล้างรถเนี่ยถึงล้างรถแล้วก็คือปั๊มนี่เอง เนี่ยตรงปั๊มเนี่ย มันโชว์ให้เลยเห็นไหม แล้วก็ต้องในตรงเนี้ยมันโชว์ให้แล้วก็เลี้ยวเห็นไหมเลี้ยว ถ้าถึงแล้วก็กด cancel เลย แล้วก็จะไปล้างรถได้ เห็นไหมล้างรถ แต่ ตรงนี้เป็นปั๊ม ตรงนี้เป็นปั๊มเด้อ แล้วกดตรงนี้แล้วก็กดฟิลเห็นไหม ไม่ต้องกดค้างแต่ถ้าขี้เกียจกดค้างก็ปล่อยแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็รอให้มันเต็ม เต็มนะ44 ดอล ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ผมมี30,000 ดอล แต่คลิปที่ผมจะทำต่อไปผมจะไอ้นั่นสอนวิธีเอา The Hunt เนี่ยมันมี The Hunt แต่มันบอกให้ เอา The Hunt แต่คลิปต่อไปผมสอน ตรงนี้คือ หมู่บ้านแบบแถวหมู่บ้านมันมีร้านอะไรแบบนั้นอะ หมู่บ้านจะอยู่แถวประมาณนู่นอะ ในตรงนี้มี Frog Planet แล้วก็ ร้านที่ผม อ่านไม่ทันผมไปเร็วเกิน ตรงนี้คือ ร้านสะดวกซื้อ หรือแบบ ก็เหมือนแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอะ ตรงนี้เป็นธนาคารหรือแบงก์อะไรตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ตรงนี้คือแบบหมู่บ้าน มันคือ Lakeview มันมี บ่อน้ำ มันมีหมู่บ้านอีกอันหนึ่ง ตรงนี้เป็นฟาร์มนะครับ ฟาร์มมีวัวด้วย เกมนี้มี Easter egg เนี่ยดูตรงนี้ เนี่ยตรงนั้นคือ Six House ก็คือเมื่อก่อนมันจะมีแค่6บ้านแต่เขาเพิ่มไปแบบ ไม่รู้กี่บ้าน แล้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนผมมาบ่อยมากเลย ตอนนี้ผมเล่นมาก่อน แต่ประมาณแบบ 2-3 ปีที่แล้วอะ ผมจำได้ว่าตรงนี้มันมี บ้านข้างๆไอ้นั่นเด้อข้างๆน้ำ เนี่ย ผมไม่ได้เข้าไปบ้านพวกนี้นานมากเลย ดังนั้นมี ผมลืมชื่อไปแล้วเป็นคลอง มันไม่ใช่คลองผมจำไม่ได้ของใครนะ อุ้ยมีท่อด้วย ตรงนี้ผมจะพาไปมันจะมีแบบจุดข้างบนอะ โอ้ ชนรถเลย จำแต่ตรงนี้มีให้ขึ้นไป รถเลยเหรอ คันนี้เร็วกว่าไงเวลาขี่ เกมมันกระตุกมากเลย ว้าวกระตุกเกิน เดี๋ยวนี้ข้างบนนะมันจะมีที่นั่ง วู้เกือบตก อันนี้มันนั่งได้ นะ นั่งได้ โอเคผมไม่มีอะไรจะบอกแล้วเกี่ยวกับเกม ขอแค่นะอย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งริงริงด้วยนะครับ บ๊ายบาย